แต่ว่าเรามีเพลงรวมเพลงหนึ่งนะผมไม่พูดมากนะเพราะเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะ รออยู่นะครับว่าจะได้ฟังน้องจูเนียร์เพราะน้องจูเนียร์เนี่ยหลับไปนานแล้วนะ
ครับ มา โอ้ยจะเกี่ยวทำไม
อะไรกันครับ
กลัวหลงไงเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเด็กกลัวหลงต้อง
ครับ
นะฮะนะฮะ
เกี่ยวกระเป๋าตังค์นะ
ข้างล่างฟังออกไหมครับว่าผมพูดอะไรอยู่ครับ รู้เรื่องเนาะ
ครับ
เย่นะครับไม่เพราะว่าเราไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าตะกี้ผมลงไปฟังข้างล่างแล้วซาวมันจะอู้นิดนึง
เดี๋ยวก่อนนะ จัด sound ระดับความสูงก่อน
แล้วทำไมต้องเอาไมค์มี
ที่อยู่
พี่มาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
สายมาด้วยไม่เข้าใจ
มันไม่ไมค์ของเรา มันไมค์ประจำตัวเป็นนักร้องควรมีไมค์ประจำตัวใช่ไหมล่ะ
ผมว่าจูเนียร์อยู่ตรงกลางดีกว่า
ครับผม
นะครับ
นะ
คือพี่ดิวเนี่ยต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะเกี่ยวไฟดีกว่า
พี่อยู่ตรงกลางดีกว่า โอ้ยจะร้องสักทีไหมเนี่ย
พี่น้องคนเดียวเดี๋ยวขึ้นมาจบ
นะครับ คือ
เมื่อกี้ไปข้างหลัง
ผมก็อายเขานะครับ
ป้าแฟนถามนี่กี่เพลงแล้วอ่ะ
ฮะ
คือเขาอยากร้องมากแหละ
เขาอยากร้องแล้วเขาพร้อมจะมา
ส่วนเราก็อยากจะเลิกมากแล้วเหมือนกัน
ครับ
ไม่เราอยากร้องอีกสัก 3-4 เพลงเหมือนกันแต่ว่าเราจะร้องเพลงนี้เพลงสุดท้ายแล้ว
ใช่
ขอบคุณเสียงที่ส่งขึ้นมาด้วย เพลงนี้เนี่ย ขอเสียงขานรับหน่อยได้ไหมล่ะ
เรา ต้องพังลงไป อนาคตที่สะกดมันพ้นไป เหลือเพียงหัวใจที่ยับเยิน บาดแผล เหลือเกินเยียวยาตื่นจากไฟ รักถูกด้วยน้ำตา ทุรนทุรายหัวใจเหนื่อยล้า ภาวนาให้ใจที่เจ็บจงเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรงจะฝืนลุกยืนให้ไหว คนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ฉันถึงตายยังไงต้องรักให้ได้
เจ้าคน
พร้อมกัน
ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันต้องไปโดนทำลาย แค่วันนี้หัวใจสลายถึงวันถึงยังไงฉันยังต้องอยู่ ความรักลวงโลกมันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ไม่มีค่าชีวิตไม่ได้ สูงจริงๆ
ไม่ช่วยอะไรยิ่งตอกย้ำยิ่งยิ่งทำร้ายใจ ยิ่งทำเท่าไรก็ยิ่งปวดร้าว
ภาวนาให้ใจที่เจ็บจนเข้มแข็งแม้มันจะไร้เรี่ยวแรง ลุกยืนไม่ไหวคนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นไม่ทำให้ฉันถึงตายยังไงก็รักไม่ได้ ชีวิตแค่คนทำร้ายแต่ที่สุดก็ไม่โดนทำลายก็แค่วันนี้หัวใจสลายคือตัวเองฉันยังไงฉันยังต้อง ความรักลองไปก็แค่จะปวด ไม่มีค่า ก็ไม่สลายชีวิตไม่ได้ เอารอบสุดท้ายแล้ว
ชีวิตแค่คนใจร้ายแต่ที่สุดก็ไม่โดนทำลาย ก็แค่วันนี้หัวใจสลายคือตัวเองว่าฉันยังไงฉันยังคงอยู่ ความรักเรามันก็แค่เจ็บปวด ไม่มีค่า ให้มันทำได้ Yeah ก็ไม่ได้ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หันเราก็อินมาไว้กันไปกันมาหันมามองหน้าจูเนียร์
ผมจะบอกว่า ผมมองหน้าทั้งแฟนๆที่นั่งอยู่ข้างหน้าแล้วผมสงสารเขามาก
ครับ ว่า
คือเขาพยายามแบบ จะรอดไหมว่าพวกมึง <laughs> แต่เราก็อย่างที่บอกนะครับว่า
ครับ
ปกติพวกเราก็ มาออกงานด้วยกันเนี่ยนะฮะก็ไม่ค่อยได้ซ้อมมาหรอกนะครับแต่เพราะว่าพวกเราเนี่ย
ใช่
ขอโทษนะครับขอโทษที่พี่ผมพูดตรงเกินไปนิดนึง
นะฮะ
ความจริงเรื่องพวกนี้
ไม่ใช่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ไม่ค่อยได้ออกงานด้วยกันเท่าไหร่
อ้าวเมื่อกี้บอกปกติแล้วก็ออกงานด้วยกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็น ไม่พี่ไม่ได้ออกงานกับจูเนียร์บ่อย
บางที บางทีข้ามประเด็นนี้ไปก็ได้
บางทีพี่ก็ลืมไปบ้างนะครับว่าเราเคยออกงานกับใครบ้างเพราะว่าอายุมากแล้วลืม
เฮ้ย
สับสน
อีก2 ปีเป็นปุ๋ยนะหญิง
แต่
บ้าพี่
2 ปีเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย
ขอบใจมากแต่เรารู้สึกว่าจะมีคนมายืนรออยู่ตรงนี้นะครับ
อ่า อ่า
สามหนุ่มจากเดอะสตาร์นั่นเองขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
เขา
ขอบคุณ
ครับ
กรี๊ดต้อนรับเราหรือเปล่าเขาไม่
ครับ
ใช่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 
เกี่ยว
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
เจอกันอย่างเป็นทางการเลยนะคะเอา
ะสวัสดีอย่างเป็นทางการ อ่า